ดำเนินความว่า แปดสิบปียังไม่ฟั่นเฟือ สารีบุตร มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง กล่าวอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ว่า ชั่วเวลาที่บุรุษนี้ยังเป็นหนุ่ม มีผมดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ตั้งอยู่ในปฐมวัย ก็ยังคงประกอบด้วยปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวอยู่เพียงนั้น เมื่อใดบุรุษนี้แก่เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลนาน ผ่านวัยไปแล้ว มีอายุ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี หรือ หนึ่งร้อย ปี จากการเกิด เมื่อนั้นเขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้น จากปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไว สารีบุตร ข้อนี้เธออย่าพึงเห็นอย่างนั้น เรานี่แล ในบัดนี้เป็นคนแก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงกาลผ่านวัยมาแล้ว วัยของเรานับได้ แปดสิบ ปี สารีบุตร ธรรมเทศนาที่ได้แสดงไปนั้น ก็มิได้แปรปรวน บทพยัญชนะแห่งธรรมของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคต ก็มิได้แปรปรวน สารีบุตร แม้ว่าเธอทั้งหลายจะนำเราไปด้วยเตียงน้อย สำหรับหามคนทุพพลภาพ ความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น แห่งปัญญาอันเฉียบแหลมว่องไวของตถาคต ก็มิได้มี สารีบุตร ถ้าผู้ใดพึงจะกล่าวให้ถูก ให้ชอบว่า สัตว์ที่มีความไม่หลงเป็นธรรมดา ที่บังเกิดขึ้นในโลก เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนี้แล้ว ผู้นั้นพึงกล่าวถึงซึ่งเราผู้เดียวเท่านั้น ทรงทำหน้าที่พระพุทธเจ้าบริบูรณ์แล้ว จุนทะ ในบัดนี้เราแลเป็นศาสดาบังเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันหนึ่ง ธรรมเราได้กล่าวไว้ดีแล้ว ได้ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากห้วงทุกข์ เป็นไปพร้อมเพื่อความสงบระงับ ชื่อว่าประกาศไว้แล้ว โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันหนึ่ง สาวกทั้งหลาย เราก็ได้สอนให้รู้แล้วในสัทธรรม พรหมจรรย์อันบริบูรณ์สิ้นเชิงสำหรับสัตว์เหล่านั้น เราได้กระทำให้แจ่มแจ้ง ทำให้เป็นของหมายเข้าใจได้ทันที ทำให้เป็นบทสงเคราะห์ ทำให้เป็นสิ่งประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ พอเพียงเพื่อให้ประกาศได้ดีด้วย โดยเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสืบไปแล้ว จุนทะ ในบัดนี้ เราเป็นศาสดาที่แก่เฒ่า รู้ราตรีนาน บวชนาน มีวัยยืดยาวผ่านไปแล้วโดยลำดับ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกษุผู้เถระ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ ล้วนเป็นผู้ฉลาดเป็นผู้จูงได้ เป็นผู้แกล้วกล้า รู้ธรรมเป็นเครื่องเกษมจากโยคะแล้ว สามารถจะบอกสอนสัทธรรมสามารถข่มขี่ถ้อยคำอันเป็นข้าศึกที่บังเกิดแล้วให้สงบราบคาบโดยธรรม แล้วแสดงธรรมพร้อมทั้งความน่าอัศจรรย์ได้ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกษุผู้ปูนกลางผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกษุณีผู้เถระ ผู้ปูนกลางผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวิกาของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้อุบาสกผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาวยังบริโภคกามผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ อุบาสิกาผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาวประพฤติพรหมจรรย์และพวกที่ยังบริโภคกาม ผู้เป็นสาวิกาของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้พรหมจรรย์ คือศาสนาของเรา มั่งคั่งเจริญแพร่หลายเป็นที่รู้จักของมหาชน เป็นปึกแผ่นพอเพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประกาศได้ด้วยดีสืบไป ได้แล้ว เรื่องเบ็ดเตล็ดก่อนหน้าปรินิพพานการตัดภิกษุอปริหานิยธรรม อานนท์เธอจงไปสั่งให้ภิกษุทุกรูปบรรดาอาศัยที่นครราชคฤห์มาประชุมกันณที่อุปฐานศาลาเสีย ครั้นท่านพระอานนท์ประชุมสงฆ์เสร็จแล้วกราบทูลให้สงฆ์ทราบได้ตรัสภิกษุอปริหานิยธรรมหกหมวดดังยกมาเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งหมวดคือ ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงอปริหานิยธรรมอีกหมวดหนึ่งแก่เธอ จงเงี่ยฟัง จงทำในใจให้ดี หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจะไม่เป็นผู้ยินดีในนวกรรม ไม่ยินดีแล้วในนวกรรม ไม่ประกอบความเป็นผู้ยินดีในนวกรรมอยู่เพียงไร ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้ยินดีในการพูดคุย ไม่ยินดีแล้วในการพูดคุย ไม่ประกอบความยินดีในการพูดคุยอยู่เพียงไร ความเจริญ ก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้อยู่ไม่มีความเสื่อมอยู่เพียงนั้น สาม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้ยินดีในการนอนหลับ สี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้ยินดีในความคลุกคลีกันเป็นหมู่หมู่ ห้า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้มีความปรารถนาเลวทราม ลามก หก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้คบเพื่อนชั่ว เจ็ด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจักไม่เป็นผู้หยุดเลิกเสียในระหว่างเนื่องจากได้บรรลุคุณวิเศษสักเล็กน้อยแล้วอยู่เพียงไร ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เสด็จสวนอัมพัฏฐิกา อานนท์มาเถิดมาจากเข้าไปสู่สวนอัมพัฏฐิกาณที่แห่งนี้ได้ตรัสเรื่องศีลสมาธิปัญญา โดยในเป็นต้นว่า ศีลเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมาธิเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปัญญา เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กล่าวคือสมาธิที่ศีลอบรมส่งเสริมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ปัญญา ที่สมาธิอบรมส่งเสริมแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก จิตที่ปัญญาอบรมส่งเสริมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะ คือกามาสวะภวาสวะและอวิชชาสวะ และในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาพุทธประวัติจากพระโอษฐ์นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายได้กำหนดจดจำนำธรรมะที่ได้ฟังเก็บไปใคร่ครวญพิจารณาเพื่อให้เกิดสติปัญญาต่อไป และในการแสดงพระธรรมเทศนาครั้งต่อไป จะเป็นการบรรยายพุทธประวัติภาคห้าหัวข้อ เสด็จเมืองนาลันทา เสด็จบ้านปาลิคามเสด็จบ้านโกติคามเสด็จหมู่บ้านนาทิกะ และเสด็จเมืองเวสาลี ดังแสดงมา ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา จะขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุอนุโมทนา
นะท่านทั้งหลายก็ได้ฟัง นะพระธรรมเทศนา